คุริรินไม่มีจมูกแล้วหายใจยังไง ในศึกดราก้อนบอลเทนไคชิภาคสมัยเด็ก คุริรินต้องเจอกับศัตรูที่ชื่อว่าแบคทีเรียน นักสู้ที่เขาบอกว่าไม่เคยอาบน้ำเลยตั้งแต่เกิด โดยอาวุธที่ร้ายกาจของเขาก็คือกลิ่นที่มีความเหม็นระดับโลก ซึ่งตอนแรกคุริรินก็เกือบจะสู้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าแบคทีเรียนใช้ท่าไม้ตายพิเศษ เอามือจับกางเกงในแล้วไปป้ายตัวอีกฝ่ายทำเอาคุริรินแทบสติหลุดไปเลย แต่ว่าทันใดนั้นโกคูก็ตะโกนขึ้นมาว่าคุริริน นายไม่มีจมูกไม่ใช่หรอ คุริรินก็หยุดคิด แบคทีเรียนก็หยุดคิด คนดูก็หยุดคิด ตัวผมก็หยุดคิด มันเป็นไปได้ยังไง ซึ่งพอเขาสามารถก้าวผ่านขีดจำกัดของมนุษย์ได้ขนาดนั้น ก็ทำให้เขาสามารถชนะแบคทีเรียนไปได้ แต่คำถามก็คือ ถ้าไม่มีจมูกแล้วมันหายใจยังไง อาจารย์อากิระโทริยาม่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในนิตยสาร Dragon Ball Adventure Special ว่าคุริรินมีลักษณะพิเศษทางกายภาพทำให้เขาสามารถหายใจผ่านผิวหนังได้ และสิ่งนี้แหละครับเลยทำให้เขาสามารถรอดจากพลังกลิ่นของแบคทีเรียนได้ แน่นอนว่าเด็กอนุบาลก็รู้ว่าอาจารย์แกแถ แต่สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามต่อมามากมาย เช่น ในโลกที่มันมีจักรวาลเยอะและ multiverse เยอะขนาดนี้ หรือว่าคุริรินจะเป็นมนุษย์ต่างดาว และนี่หรือเปล่าเลยเป็นสาเหตุที่สาวๆในโลกดราก้อนบอลต่างก็มาชอบคุริริน ส่วนคำถามทิ้งท้ายก็คือ เมื่อไหร่เกมดราก้อนบอลภาคใหม่จะมีตัวละครแบคทีเรียนมาให้ผมเล่นกันบ้าง